สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้ก็ยังมีคุณผู้ชมสอบถามประเด็นสงสัยเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับเป็นกรณีที่คุณผู้ชมบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีบ้านที่เราอยู่อาศัยนะครับมูลค่าไม่ถึง1ล้านบาทแต่ปรากฏว่าถูกเทศบาลเรียกเก็บภาษีทุกปีเลยนะครับประมาณ300บาท จะทำอย่างไรนะครับตามที่เราเคยพูดคุยกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมว่าบ้านเนี่ยจะได้รับการยกเว้นฐานภาษีนะครับซึ่งแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกก็คือบ้านหลังหลักบ้านหลังหลักก็คือคุณผู้ชมเนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน แล้วก็เป็นเจ้าของที่ดิน และก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้าบ้านก็ได้ นะครับถ้าแบบนี้เราเรียกว่าบ้านหลังหลักมีชื่อในทะเบียนบ้าน นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของที่ดิน ถ้ามูลค่าฐานภาษีก็คือมูลค่าของที่ดินและ บ้านของเราเนี่ย มูลค่ารวมกันแล้วไม่ถึง50ล้านบาทคุณผู้ชมไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใด แต่ถ้าเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นบ้านของเรานะครับเรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านแต่เป็นที่ดินของบุคคลอื่นเช่นเป็นที่ดินของพ่อแม่ญาติพี่น้องก็คิดเฉพาะตัวบ้านนะครับมูลค่าไม่ถึง10ล้านคุณผู้ชมก็ไม่ต้องชำระภาษีอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโดนเรียกชำระภาษีทุกปีเลยแสดงว่าเขา คำนวณคาดเคลื่อนนะครับเราจะต้องไปขอคืนทีนี้ การขอคืนสามารถทำได้ไหมสามารถทำได้นะครับคุณผู้ชมตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช 2562 มาตรา 54 เนี่ยเขาบัญญัติเอาไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ใดเสียภาษีโดยไม่มีหน้าที่ต้องเสีย หรือเสียภาษีเกินกว่าจำนวนที่ต้องเสีย ไม่ว่าจะโดยความผิดของตัวเราเองหรือจากเทศบาลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ตามนะครับ ผู้นั้นมีสิทธิ์ได้รับเงินคืน นะครับโดยการขอรับเงินคืนเนี่ยให้ยื่นคำร้องต่อผู้บริหารท้องถิ่นก็คือนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภายใน3ปีนับแต่วันที่ชำระภาษีนะครับ แล้วก็ให้ผู้ยื่นคำร้องส่งเอกสารหลักฐานคำชี้แจงไปประกอบด้วยนะครับว่าเป็นประเภทบ้านที่เราอยู่อาศัย นะครับตรงนี้สามารถไปขอคืนได้นะครับ หลังจากนั้นแล้วอย่างไรต่อนะครับ ก็ให้ผู้บริหารท้องถิ่นนายกเทศมนตรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิจารณาคำร้องให้เสร็จสิ้นและแจ้งผลการพิจารณาคำร้องให้ผู้ยื่นคำร้องทราบภายใน90วัน นับแต่วันที่รับคำร้องนะครับ ทั้งนี้เนี่ยในกรณีที่ผู้บริหารเห็นว่าผู้ยื่นคำร้องมีสิทธิ์ได้รับเงินคืนก็ให้ มีคำสั่งคืนเงินให้กับผู้ยื่นคำร้องโดยจะต้องแจ้งคำสั่งให้ผู้ยื่นคำร้องทราบภายใน15วันนับแต่วันที่มีคำสั่งด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าผู้บริหารเห็นว่าท้องถิ่นประเมินภาษีผิดพลาด ก็ให้ผู้บริหารสั่งให้ดอกเบี้ยแก่ผู้ได้รับเงินคืน ในอัตราร้อยละ 1 ต่อเดือน หรือเศษของเดือนของเงินที่ได้รับคืนโดยไม่คิดทบต้นนะครับ นับแต่วันที่ยื่นคำร้องขอรับเงินคืน จนถึงวันที่คืนเงิน แต่ต้องไม่เกินจำนวนที่ได้รับคืนนะครับ และผู้ร้องถ้าไม่มารับคืนภายใน 1 ปี นับแต่วันที่ได้รับแจ้ง ก็ให้เงินนั้นตกเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับเขาเรียกเก็บเป็นบ้านที่เราอยู่อาศัย แล้วเราไม่ต้องเสียภาษีให้ท่านไปยื่นคำร้องขอรับเงินคืนได้นะครับ